หยุดงานไปธุระ เรียกลากิจ คนรักออกไปจากชีวิต เรียกลาก่อน วันนี้เราจะมาทำนายฝันเกี่ยวกับการฝันว่าว่ายน้ำ ว่ายน้ำในสระ ว่ายน้ำในคลอง คำทำนายดีหรือไม่ดี เลขมงคล เลขอะไร ต้องระวังสิ่งใด ฟังคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เพื่อไม่พลาด คลิปคำทำนายและการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวท่าน ถ้าท่านฝันว่าตนเองนั้นเล่นน้ำ ว่ายน้ำ ว่ายน้ำในคลอง ในสระ ที่ไม่ใช่การพยายามที่จะว่ายข้ามฝั่ง ท่านมีโอกาสที่จะได้ลาภ ได้ยศในตำแหน่ง จะหมดเคราะห์หมดโศก แต่พึงระวังครับว่าถ้าท่านเป็นคนโสด ห้ามตกลงปลงใจเป็นแฟนกับใครในช่วงนี้ ถ้าเขาเพิ่งเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่ว่าถ้าหากว่าคุณมีคู่อยู่แล้ว ก็ให้ระวังคำพูดให้มากในช่วงนี้ ระวังจะขัดใจกันด้วยคำพูด ในส่วนของเรื่องงานนั้นผมให้เน้นสติในการทำงานเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าท่านฝันว่าว่ายน้ำข้ามฝั่ง แต่ว่าว่ายไม่ถึงสักทีว่ายจนเหนื่อย ก็ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพ ดูแลตนเองนั้นให้มากๆ จะพบปัญหา แต่ว่าผมเชื่อว่าคุณนั้นมีสติและผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าฝันว่าว่ายน้ำข้ามฝั่ง และท่านนั้นว่ายข้ามสำเร็จ ก็จะได้รับข่าวดีครับ หรือว่าสมหวังในเรื่องของการงาน หรือว่าสมหวังในเรื่องของสิ่งที่คุณนั้นคิดไว้ เลขมงคลของท่านก็คือ ไม่อยากเล่นของสูงเหมือนบิ๊กแอด ไม่อยากเป็นแคลชไออุ่นรัก ไม่อยากไปไอน้ำที่เป็นคนอกหัก แต่อยากเป็นคนที่ถูกรักแบบบอดี้สแลม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อไม่พลาด คลิปคำทำนายที่จะเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับทุกท่าน ผมเกมมิติชัยช่อง Start Today ขอให้รวยกันทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ